นี่รากกำลังมาเต็มเลยครับดูชัดๆครับซูมให้เห็นเลย ครับ
สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพ่อพงษ์ไม่ได้พาไปเที่ยวสงกรานต์นะครับ แต่งตัวหล่อๆแบบนี้พ่อพงษ์จะพา ไปตอนกิ่งต้นไม้ครับ ไปตอนกิ่งโดยที่เรา ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายนะครับใช้เศษวัสดุที่เรามีอยู่ในบ้านเราเนี่ยนะครับ ไปตอน กิ่งไม้เพื่อว่าจะขยายพันธุ์กิ่งไม้ไว้ปลูกกัน ในช่วงที่ฝนจะมาถึงนี้ครับ อุปกรณ์ก็มีง่ายๆนะครับวันนี้พ่อพงษ์จะใช้แค่นี่ครับ ขวดน้ำเปล่านะครับขวดเปล่าแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าครับ จะใช้น้ำเปล่าครับ แล้วก็ จะมีมีดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือพ่อพงษ์นี่ครับผ้าขี้ริ้วเศษๆของพ่อพงษ์เนี่ยครับ นี่ครับนี่ครับอุปกรณ์ในการตอนกิ่งของพ่อพงษ์นะครับ แล้วนี่ครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับ แล้วก็กะปิครับ เอามาทำเป็นน้ำยาเร่งรากครับ อันดับแรกนะครับเราก็มาลงมือทำน้ำยาเร่งรากกันก่อนนะครับ นี่ครับพ่อพงษ์จะใช้ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ1ขวดนะครับ กับกะปิครับ1ช้อนโต๊ะครับ ทำน้ำยาเร่งรากครับ เครื่องดื่มชูกำลัง1ขวด แล้วก็กะปิครับ1ช้อนโต๊ะ ครับ ผสมให้เข้ากันครับ การทำน้ำยาเร่งรากสูตรนี้ของพ่อพงษ์นี่พ่อพงษ์จะไม่ใช้ผงชูรสนะครับเพราะว่าพ่อพงษ์ ทำน้ำยาเร่งรากตรงนี้เนี่ยเพื่อเอามาตอนกิ่งไม้นะครับ ก็เลยใช้แต่กะปิกับเครื่องดื่มชูกำลังครับเครื่องดื่มชูกำลังนี่ก็จะ รวมวิตามินต่างๆไว้มากครับส่วน กะปิก็จะมีไคโตซานนะครับก็จะช่วยในการ เร่งรากนะครับ ให้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนผงชูรสนี่นะครับมันจะช่วยในเรื่องของการติดดอกติดผลให้ขั้วผลเหนียวอะไรพวกนั้นนะครับถ้าเราทำแล้วเอาไปรดต้นไม้หรือเอาไปฉีดพ่นต้นไม้อันนั้นก็จะดีครับ แต่อันนี้พ่อพงษ์ทำมาเพื่อใช้ในการตอนกิ่งโดยเฉพาะนะครับก็เลยไม่ใส่ผงชูรสครับ นี่ครับพ่อพงษ์คนเรียบร้อยหมดแล้วครับ เข้ากันดีแล้วคราวนี้พ่อพงษ์ก็จะเก็บใส่ในขวดไว้นะครับ เพื่อใช้งานนะครับ ถ้าใช้ไม่หมดเราก็เก็บไว้ได้หลายวันนะครับเก็บในตู้เย็นก็ได้ แต่อย่าปิดฝาแน่นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวเราไปตอนกิ่งไม้กันนะครับ พ่อพงษ์จะพาตอนกิ่งชมพู่นะครับวันนี้นี่ครับกิ่งอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวจะตอนกิ่งนี้นะครับนี่ครับคือกิ่งที่พ่อพงษ์จะตอนครับ นี่อันดับแรกเราก็เอามีดเนี่ยครับ ตัดเลยครับ ตัดแล้วก็ ผ่าขึ้นไปฉีกขึ้นไปเลยครับกลางครึ่งต้นครึ่งลำเนี่ยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ แบบนี้ครับ ทีนี้เราก็นี่ครับเอาขวดเนี่ยครับขวดพลาสติกเนี่ยมาใส่ครับ เห็นไหมครับ ใส่ไปแบบนี้นะครับเอาเนี่ยที่เราผ่าเนี่ยง้างขึ้นมาแล้วก็เอาขวดใส่ แล้วก็เอานี่ครับ เชือกครับ ผ้าเช็ดเท้า พ่อพงนั่นแหละครับ เอามาผูก ให้แน่นครับนี่ครับ อันนี้เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับให้เต็มขวดเลย นะครับ เติมน้ำเปล่าเต็มขวดแล้วครับ นะครับคราวนี้ก็เติมน้ำยาเร่งรากลงไปครับ สักนี่ครับประมาณนี้แหละครับครึ่งช้อนครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับตอนกิ่ง โดยใช้น้ำง่ายๆครับ น้ำยาเร่งรากถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ คราวนี้พ่อพงษ์จะพามาดูผลงานที่พ่อพงษ์ ตอนไว้นะครับเมื่อเดือนที่แล้วครับนี่ครับ แล้วมาดูครับว่า ตอนนี้รากออกเยอะแค่ไหนครับเดี๋ยวตามพ่อพงษ์มาดูนะครับ นี่ครับ ที่พ่อพงษ์ตอนไว้ครับ พ่อพงษ์ตอนไว้เมื่อวันที่11เดือน3ครับก็คือเดือนมีนาคมครับ2563ครับ นี่รากกำลังมาเต็มเลยครับดูชัดๆครับซูมให้เห็นเลย ครับ นี่ก็คืออีกกิ่งหนึ่งครับที่พ่อพงษ์ตอนไว้ครับ ตอนไว้เมื่อวันที่11นะครับเดือนมีนาคม2563ครับ เห็นไหมครับ รากออกมา เยอะเลยครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวนครัวของพ่อ จงรอลูกกลับคืนมา รดน้ำปลูกผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขเท่านี้ก็เพียง พอแล้ว